สวัสดีครับ เพื่อนคนรักไม้ครับ พาเพื่อนคนรักไม้มาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูช่างวิเชียรทำกรอบกระจกโต๊ะเครื่องแป้งครับ ตอนนี้ถึงขั้นตอนการเดินบัวครับ กรอบกระจกก็จะมี ลูกขั้นล่างลูกขั้นบนนะครับ แล้วก็เสาสองข้างครับ นี่ครับ ก่อนที่เราจะเดินบัวมาถึงตรงนี้ได้เราเดินมาหนึ่งรอบแล้วนะครับ คือเดินมาที กินทีละน้อยครับ กินทีเดียวไม่ไหวครับ มันทำให้เลื่อยทำงานหนัก แล้วก็อาจจะทำให้ไม้แตกครับ แล้วก็ งานออกมาไม่สวยครับ ไม่เกลี้ยงครับ ต้องเดินสัก3ครั้งครับ ยก เลื่อยขึ้นมาทีละเล็กทีละน้อยครับ การเดินก็จะใช้เลื่อยเดินก็ได้ครับ เครื่องเราเตอร์เดินก็ได้ครับ มันอยู่ที่ดอกเราเตอร์ครับ ดอกบัวที่เราสั่งครับ เป็นว่าเป็นดอกอะไรครับ แต่ตัวนี้เป็นสั่งใส่เลื่อยครับ ดอกจะมีความ ตีมาอยู่ประมาณ3เซนครึ่งครับ สบายๆครับ ดอกไม่ใหญ่ครับ ถ้าดอกใหญ่ก็4เซนกว่านะครับ แต่ดอกนี้ใช้ประมาณ กินเนื้อไม้ประมาณ3เซนครึ่งครับ กำลังสวยครับทำกรอบครับ ถ้าทำตู้ก็บัวจะเล็กไปหน่อยครับ ต้องใช้ตัวใหญ่กว่านี้ครับ นี่ครับ แต่ บางคนนะครับ บางช่างเขาก็เดินด้วยเครื่องเราเตอร์ครับ แต่ละคนไม่เหมือนกันครับเพื่อนๆ วันนี้ถ่ายคลิปวิธีการทำของช่างวิเชียรให้ดูแล้วกัน ไม่ได้มาสอนนะครับ มาให้เพื่อนๆนำเสนอให้เพื่อนๆได้เห็นว่าวิธีการเดินบัวครับ นี่ครับ ก็ต้องใจเย็นครับ เดินไปเรื่อยๆครับ ทีละเล็กทีละน้อยแบบนี้ครับ มันจะเกลี้ยงสวยงามครับ เดินเร็วก็ไม่ได้ไม้แตกอีก นะครับ ต้องเดินแบบช้าๆสม่ำเสมอครับ ค่อยๆดันไปครับ นี่ครับ ต้องกดให้นิ่งๆครับ กดก็ต้องระวังนะครับ อย่าให้ไม้พลิกได้ครับ ไม้พลิกได้ในมือ จะเดิน จะไปโดนดอกเราเตอร์ครับ <laughs> ดอกเราเตอร์นี่คมนะครับ ถ้าโดนมือนี่บอกเลยว่า เจ็บมากครับ เพราะว่าเครื่องมันตีครับ มันจะเจ็บปวดมาก ก็ช่างก็ ถ้าทำไม่ระมัดระวังครับ ถ้าประมาทเมื่อไหร่ก็โดนกันเมื่อนั้นนะครับ ต้องคอยระวังครับ แต่วันนี้มันเป็น บัวลักษณะนี้ก็ บัวใหญ่ครับ ความโตอยู่7เซนครึ่งครับ เดินอยู่ประมาณสัก ไม่ถึง3เซนเดียครับ แต่บัวจะออกมาประมาณ3เซนครึ่ง มันก็มีหน้า ไม้กว้างให้เรากดสบายอยู่ครับ ไม่พลิกง่ายครับ แต่ว่าถ้าเฉพาะดอกมันจะพลิกง่ายครับ นี่ครับวิธีการทำครับ เพื่อนๆไม่รู้ว่าใครเคยเห็นกันมาบ้างครับ ไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปครับ สวัสดีครับ